มาทำความรู้จักกับไซเฟอร์โพลองค์กรลับนะครับภายใต้ของรัฐบาลโลกนะครับที่ทำเรื่องเลวทรามทั้งนั้นเลยโอ้โหจั่วหัวมาซะแย่เลยนะแต่เราไปดูดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสุดยอดองค์กรนะครับอย่างไซเฟอร์โพลองค์กรที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรัฐบาลโลกนะครับจนทำให้ผู้คนนั้นกล่าวขานนะครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยคือสุนัขรับใช้ของรัฐบาลเพราะพร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะครับโดยมีคำว่าเป็นคนของรัฐบาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ครอบไว้อยู่แต่พวกเขานั้นมักจะทำเรื่องเลวทรามหรือเรื่องไม่ดีมากมายเลยนะฮะในเรื่องวันพีชจากที่ว่าล่าสุดนี้นะครับในเรื่องวันพีชนั้นมักจะมีการเชื่อมโยงนะครับกับ CP0 นะครับซึ่ง CP0 หลายคนอาจจะไม่ทราบแหละครับว่าเป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่อยู่ภายใต้ของไซเฟอร์โพลหนึ่งทีวันนี้ก็เลยจะทำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับองค์กรนี้แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจะเต็มจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage หรือในแอป Bilibili นะครับก็สามารถรับชมผมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับองค์กรอย่าง Cipher Pol นั้นปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในมังงะวันพีชในตอนที่ 323 หรือในอนิเมะนะครับในตอนที่ 230 โดยจะเป็นองค์กรนะครับที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันกับรัฐบาลโลกนะครับเอาง่ายๆนะครับ feel เดียวกับทหารเรือนั่นแหละทหารเรือนะครับองค์กรหรือกองทัพที่มันยิ่งใหญ่ก็อยู่ภายใต้รัฐบาลโลกอีกหนึ่งทีส่วนไซเฟอร์โพลนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกแยกออกมานะครับอาจจะต้องทำงานร่วมกับทหารเรืออีกหนึ่งทีนะครับเพราะว่าองค์กรนี้จะมีความสำคัญเรื่องการรับผิดชอบเรื่องข่าวกรองนะครับอย่างเช่นบางทีมันก็จะมีเรื่องลับๆนะครับฝั่งโจรสลัดเนี่ยพวกนี้นะครับก็มักจะแฝงตัวเข้าไปเพื่อไปทำงานนะครับสืบข้อมูลต่างๆนะครับหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อเอาข้อมูลส่วนนี้มาให้ฝั่งรัฐบาลโลกนะครับฝั่งทหารเรือนะครับเพื่อจะได้ทันนะครับฝั่งโจรสลัดบางทีโจรสลัดเนี่ยอยากจะไปที่นู่นนะครับไปถล่มที่นู่นที่นี่ทหารเรือนั้นนะครับจะได้ไปสกัดกั้นได้ทันเวลาหรือบางทีแล้วนะครับไซเฟอร์โพลนั้นนะครับยังเป็นองค์กรเนี่ยที่สืบสวนนะครับเรื่องราวลับๆในโลกใบนี้หรือแม้การจารกรรมต่างๆหรือการลอบฆ่าบุคคลสำคัญของโลกใบนี้นะครับเพื่อเป็นการปิดปากนะครับก็คือรัฐบาลโลกอยากจะปิดปากใครนะไซเฟอร์โพลนั้นจะเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่จะเป็นคนจัดการซึ่งว่ากันว่านะครับองค์กรนี้อย่างไซเฟอร์โพลนั้นมีประจำนะครับอยู่ทุกมุมของโลกเลยนะครับคือคุณเดินไปเยี่ยวเนี่ยก็อาจจะพบเจอนะครับองค์กรนี้ในการยืนคุณดูเยี่ยวอยู่ก็เป็นไปได้เป็นเพราะว่าองค์กรนี้นะครับถูกสร้างมาเนี่ยเพราะว่าต้องการจะควบคุมคนบนโลกใบนี้ให้หมดเลยไม่ให้รู้เรื่องราวนะครับความลับของโลกเช่น100 ปีที่ว่างเปล่านะครับหรือเรื่องราวที่มันแบบไม่ดีไม่งามของรัฐบาลโลกที่พวกเขานั้นทำการปกปิดเอาไว้โดยสำหรับองค์กรไซเฟอร์โพลนั้นนะครับหลายคนจะคิดว่ามีเพียงแค่ CP9 กับ CP0 หรือเปล่านะครับเพราะว่าน่าจะเป็นแบบว่าหน่วยงานที่ว่าดังที่สุดแล้วนะครับที่เรารู้จักกันดีแต่จริงๆแล้วหน่วยงานนี้นะครับมันเรียงตามตัวเลขเลยตั้งแต่ CP1 ยัน CP8 นะครับหรือง่ายๆตั้งแต่ CP1 จนถึง CP8 เลยโดย 1-8 นี้นะครับจะถูกลงทะเบียนอย่างเป็นทางการคือประชาชนหรือโลกนี้ต้องรับรู้นะครับว่าเอ้ยมีองค์กรนี้อยู่นะเมื่อหน่วยงานองค์กรนี้ปรากฏตัวขึ้นนะครับต้องร่วมมือนะครับเพราะว่าเป็นคนของรัฐบาลโลกแต่มันก็ยังมีอีก2หน่วยงานนะครับที่ไม่ได้มีการลงทะเบียนใดๆนะครับมีสิทธิพิเศษในการจัดการอย่าง CP9 แล้วก็ CP0 แต่ว่า CP9 กับ CP0 นี้จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับเรื่องระบบงานที่เขาต้องทำอย่างเช่น CP9 นั้นได้รับสิทธิ์จากรัฐบาลนะครับว่าสามารถสังหารพลเรือนได้เลยที่ขัดขวางนะครับหรือไม่ยอมร่วมมือกับรัฐบาลอย่างที่เราเห็นชัดๆเลยนะครับอย่าง CP9 ที่ก่อนหน้านี้นะครับจะไปจับตัวนิโคโรบินนั่นแหละครับก็คือจับตัวนิโคโรบินจัดการคนที่ขวางหน้าทั้งหมดเลยที่ไม่ยอมร่วมมือกับรัฐบาลนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นนะครับอยากจะเก็บนิโคโรบินเอาไว้เพราะนิโคโรบินนั้นเป็นผู้ที่อ่านโพนิกีฟได้ซึ่งใครที่อยู่ใน CP9 นั้นก็จะถูกปกปิดเรื่องราวของเขาด้วยนะครับอาจจะเป็นเพราะความปลอดภัยแล้วก็ไม่อยากให้ใครร่วงรู้นะครับว่าพวกเขาเหล่านี้มาจากที่ใดกันแน่แต่เมื่อทำภารกิจล้มเหลวนะครับก็จะถูกลงโทษในทันทีอย่างเช่นเจ้าคุสฮูนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยอยู่ CP9 แต่เมื่อนะครับทำให้พลังผลปีศาจอย่างผลโกมุโกมุหายไปนะครับถูกขโมยช่วงชิงไปนะครับโดยผมแดงแชงคูดก็ถูกรัฐบาลโลกจับเข้าคุกซังเตเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับถึงแม้ว่าเจ้าฮุสฮูนั้นนะครับจะเป็นคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์นะครับเทียบเคียงกับร็อบรุจจินะครับรัฐบาลโลกก็ไม่เก็บไว้ถูกจับเข้าคุกด้วยเช่นกันนะครับถึงแม้ว่านะครับจะเป็นความผิดพลาดเพียงแค่ทำพลังผลปีศาจหายแต่ยังไงนะครับก็ต้องถูกลงโทษหรือร็อบรุจจินั้นนะครับที่พ่ายแพ้กับกลุ่มหมวกฟางแถมนะครับทำให้นะครับธงแห่งความยุติธรรมนะครับที่ NA Lobby นั้นถูกเผาไปด้วยนะครับจึงแบบว่าเป็นความผิดมหันต์จึงถูกถอดออกจากการเป็น CP9 และถูกไล่ล่าโดยรัฐบาลโลกแต่ถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาเนี่ยก็คือจะถูกรับกลับเข้ามาอยู่ใน CP0 อาจจะเป็นเพราะว่าเสียดายในฝีมือของเขาโอเคไหนๆก็จัวถึง CP0 แล้วเรามาพูดดีกว่านะครับว่า CP0 นั้นจะมีความแตกต่างจาก CP9 อย่างไรโดย CP0 นั้นนะครับถูกนับว่าเป็นที่รับรู้ว่ามีอยู่แต่แตกต่างนะครับจากหน่วยงานอื่นในไซเฟอร์โพลหมดเลยเพราะพวกเขานั้นไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลโลกพวกเขานั้นขึ้นตรงเลยนะครับจากฝั่งเผ่ามังกรฟ้าเห็นได้ชัดๆเลยอย่างในแมรี่จัวนะครับพวกเขานั้นก็ปกป้องเผ่ามังกรฟ้าอย่างสุดชีวิตเลยนะครับคือแบบใครห้ามมาแหยมมายุ่งกับเผ่ามังกรฟ้าเด็ดขาดพร้อมจะเจือนทิ้งเลยนะครับหากใครมายุ่มย่ามกับเผ่ามังกรฟ้าคิดดูละกันว่าเผ่ามังกรฟ้าในเรื่องวันพีซนั้นเส้นใหญ่มีเกี้ยวแค่ไหนนะครับต้องมีองค์กรหนึ่งนะครับถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อจัดการบุคคลหรือว่าสิ่งที่เผ่ามังกรฟ้าไม่ต้องการหรือว่าไม่ชื่นชอบเลยก็อย่างที่ผมจั่วไปแหละครับว่าองค์กรนี้อย่างไซเฟอร์โพลนั้นถูกตั้งขึ้นมานะครับเพื่อปกปิดหรือว่าสืบสวนเรื่องราวต่างๆอย่างตอนที่ลูฟี่นั้นสร้างผลงานต่างๆมากมายไว้เลยนะครับในอาณาจักรของบิ๊กมัมนะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยส่งไซเฟอร์โพลไปนะครับบอกนักข่าวอย่างมอร์แกนว่าอย่าไปลงข่าวเรื่องนี้เด็ดขาดนะห้ามไปลงเลยนะครับวีรกรรมวีรเวรต่างๆของลูฟี่แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับไอ้เจ้ามอร์แกนนั้นก็ไม่สน no สน no care นะครับก็ทำการลงข่าวเรื่องนี้ไป จึงทำให้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันคงมีหลายเคสหลายเหตุการณ์มากๆเลยที่เหล่าไซเฟอร์โพนั้นนะครับทำการปกปิดเรื่องราวนะครับไม่ให้ฝั่งของโจรสลัดนั้นมีชื่อเสียงไปมากกว่าเดิมอย่างล่าสุดนี้นะครับในประเทศวาโนะที่ CP0 นั้นควรนะครับจะช่วยเหลือประชาชนของประเทศวาโนะนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นถูกโจรสลัดนะครับกดขี่ข่มเหงนะครับแล้วก็ถูกยึดประเทศไปแต่ CP0 นั้นนะครับด้วยความเลวทรามของพวกมันนะครับพวกมันก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะในประชาชนสักเท่าไหร่ก็เน้นมาชี้นิ้ววิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆในเรื่องเลยครับว่าเฮ้ยต้องทำนู่นทำนี่นะสถานการณ์ตรงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างโดยที่พวกมันนั้นนะครับไม่ได้สนใจนะครับความเป็นอยู่ของประชาชนเลยต้องการจะมาตลบหลังนะครับฝั่งโจรสลัดคืออย่างที่เราได้เห็นในเรื่องเลยมันรอนะครับว่าฝั่งไหนเนี่ยเป็นฝ่ายที่รับชัยชนะเมื่อฝั่งไหนรับชัยชนะแล้วมันนะครับก็จะกอบโกยสิ่งนั้นกับฝั่งที่ได้รับชัยชนะอาจจะเป็นการตลบหลังหรืออะไรก็แล้วแต่โดยมันก็พูดเลยแหละครับว่าต่อให้ใครเป็นฝ่ายที่รับชัยชนะมันนั้นเป็นฝ่ายที่ได้ประโยชน์นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็น่าจะตีความหมายง่ายๆเลยแหละครับว่ามันเตรียมมากินรวบแน่นอนนะครับกับศึกครั้งนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า CP0 นั้นเป็นหนึ่งองค์กรนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำเรื่องร้ายๆนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งไอ้ไซเฟอร์โพเนี่ยองค์กรนี้นั้นนะครับไม่ใช่แค่ว่าแบบว่าต้องมาทำสิ่งนี้เท่านั้นนะเพราะก่อนหน้านี้พวกมันนั้นนะครับก็เคยนะครับในการติดต่อคบค้าสมาคมนะครับกับบุคคลจากโลกใต้ดินซึ่งในตอนนี้ก็เหมือนเฉลยแล้วแหละก็คือคบค้าสมาคมนะครับไม่ว่ากับเป็นโดฟามิงโกเพื่อซื้อผลปีศาจเทียมอะไรอย่างนี้หรือคบค้าสมาคมนะครับกับเจ้าโชกุนโอโรจิไคโดนะครับคิดดูแล้วกันว่านะครับองค์กรนี้เนี่ยมันสร้างมาเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นเลยไม่ได้เพื่อประชาชนเลยทั้งสิ้นและเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับสำหรับองค์กรไซเฟอร์โพที่ผมนำเสนอนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งมันก็มีตัวละครดังๆหลายตัวที่เรารู้จักนะครับอยู่ในองค์กรนี้อย่าง CP0 ที่ดังๆนะครับปัจจุบันร็อบรุจิก็อยู่นะครับเจ้าสแปนดัมก็อยู่นะครับคือมันมีตัวละครมากมายเลยนะครับที่พวกเราคุ้นเคยเนี่ยอยู่ในองค์กรนี้องค์กรนะครับสุดแสนชั่วร้ายเลยกันผมนับว่าชั่วร้ายนะเพราะว่ามันทำแต่เรื่องไม่ดีไม่งามนะครับให้กับคนบนโลกใบนี้ยังไม่เห็นนะครับพวกมันทำสิ่งดีๆอะไรทั้งสิ้นเลยและเพื่อนๆนะครับชอบองค์กรนี้หรือเปล่าลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับและอยากจะรับชมคลิปอะไรคอมเมนต์มานะครับวันนี้เนี่ยก็จัดให้นะเพราะว่าวันพีชตอนล่าสุดนี้เห็นว่านะครับมันก็จะมีเรื่องราวเนาะของไม่ว่าจะเป็นอดีตนะครับ CP9 หรือเรื่องราวของ CP0 นั้นปรากฏอยู่ก็เลยคิดว่าอยากทุกท่านนั้นรู้จักกับองค์กรนี้แบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยววันหลังอาจจะมีการเจาะลึกว่าแต่ละตัวละครเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเพราะว่ามีตัวละครเยอะเลยนะที่น่าสนใจและน่าทำฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอขอบคุณหากใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ